สวัสดีค่ะวันนี้นะคะนุชจะมาแจ้งทุกคนว่าช่อง YouTube งอกค่ะ นุชได้สร้าง YouTube ช่องใหม่นะคะ ชื่อว่าแอบมาเล่นช่องนี้ ซึ่งช่องนี้นะคะนุชจะเอาไว้ลงคอนเทนต์ที่เกี่ยวกับเกมนะคะแล้วก็สตรีมเกมค่ะ แต่ว่านุชก็ยังสตรีมทาง Twitch เป็นหลักอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะ restream มาที่ YouTube และสำหรับในบางคอนเทนต์นะคะที่นุชมองว่า เอ้ย อาจจะเหมาะกับ YouTube มากกว่า นุชก็อาจจะสตรีมที่ YouTube อะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะ ช่อง Skip_Cutscene ช่องที่ทุกคนกำลังดูคลิปอยู่เนี่ยค่ะ เป็นช่องที่นุชสร้างมาเพื่อการนั้นแหละ แต่หลังจากที่นุชลงคลิปโน่นนี่นั่นไกด์ tutorial blah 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 อะไรไปหลายๆอย่างแล้วนะคะ ซึ่งเอาบอกตรงๆว่ามันก็ห่างไกลจากคอนเทนต์เกมขึ้นไปเรื่อยๆ มันเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับการสตรีมเกมซะมากกว่า คือนุชก็ยังอยากจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมอยู่ค่ะ ก็อาจจะเป็นรีวิวเกม ทำคลิปไฮไลท์ หรือว่าก็อาจจะทำคลิป tutorial อันนี้ก็แล้วแต่นะ อันนี้นุชก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นในแนวไหนบ้างนะคะ ทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับว่านุชมีเวลาทำมากแค่ไหนค่ะ โดยที่นุชก็ยังจะคงนะคะ ช่อง YouTube ช่อง Skip_Cutscene เนี่ยเป็นช่องหลักอยู่ คือหลายคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยมีช่อง YouTube อยู่แล้วก็ทำไมไม่ลงช่องเดียวกันไปเลยล่ะ นุชได้ลองแล้วค่ะ คือเมื่อช่วงประมาณกลางปีที่แล้วหรือกลางปีนี้ คือนุชได้เคยลอง restream จาก Twitch มา YouTube ช่องนี้เป็นระยะเวลาประมาณ สอง เดือน ผลปรากฏว่า YouTube งงค่ะ งงว่าคอนเทนต์ของเราคืออะไรแบบไหน เขางงว่าเขาจะนำเสนอคอนเทนต์ของเราไปยังไงบ้างที่ไหนดี ผลปรากฏว่าทำให้ traffic ในช่อง YouTube ของนุชนะคะ ลดลงทุกคอนเทนต์เลยค่ะ รวมถึงคอนเทนต์เก่า รวมถึงสไตล์คอนเทนต์ปกติที่นุชได้ลงช่องนี้ด้วย หลังจากที่นุชหาข้อมูลนะคะ ก็พบว่าก็มี YouTube หลายคนค่ะที่ประสบปัญหานี้ค่ะ เวลาที่เราไลฟ์สตรีมนะคะ ลงในช่องปกติที่ปกติเราไม่ได้ไลฟ์อะมันรบกวน YouTube Algorithm ค่ะ มีผลทำให้ traffic ลดลง ทีเนี้ยเขาก็เลยแนะนำว่าให้ unlist ค่ะ คอนเทนต์ที่เราคิดว่ามันมีปัญหา คอนเทนต์ที่เราคิดว่ามันมีผลนะคะ ต่อการนำเสนอของ YouTube ทีเนี้ยนุชก็เลยลอง unlist ดูค่ะ พวกคลิปที่นุชไลฟ์สตรีมนะคะ ที่ผ่านมาแล้วนะคะ ที่นุชรู้สึกว่าเฮ้ย มันทำให้อัลกอริทึม YouTube ช่องเรามันแปลกๆ เนอะ หลังจากที่นุช unlist นะคะ คอนเทนต์ที่นุชเคยไลฟ์สตรีมไปแล้วนะคะ ผ่านไปประมาณ สองถึงสาม เดือนค่ะ ช่อง YouTube ของนุชก็เริ่มมี traffic นะคะ กลับมาเป็นปกติค่ะ แต่นุชก็ยังอยากที่จะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมอยู่นะ นุชก็เลยตัดสินใจที่จะสร้างช่องใหม่ค่ะ เพื่อไม่ให้มันเป็นการรบกวนอัลกอริทึมช่องหลักของนุชนะคะ แล้วก็ไม่เป็นการรบกวน Subscriber นะคะ ที่เขาเข้ามาติดตามเรา เพราะว่าการทำ tutorial การทำไกด์ การรีวิวอะไรแบบนี้ แต่ว่าเขาไม่ได้สนใจที่เราสตรีมเกม นุชก็เลยตัดสินใจว่าโอเค งั้นนุชแยกมาอีกช่องนึงเลยละกัน แล้วช่องใหม่เนี้ย จริงๆนุชก็มีไอเดียเยอะแหละ แต่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่านุชจะมีเวลามากแค่ไหนนะคะ เพราะว่านุชก็ยังจะคงยึดช่องนี้นะคะ Skip_Cutscene ช่องนี้เป็นช่องหลักของนุชค่ะ นุชก็จะโฟกัสช่องนี้ และถ้าพอมีเวลานุชก็จะทำคลิปอีกช่องนึงด้วยค่ะ ไหวไหมเนี่ย สำหรับนุชเนี่ยนุชทำ YouTube มาประมาณ สอง ปีนะคะ สตรีมเกมทาง Twitch มาประมาณ สาม ปี พอเราเริ่มทำคอนเทนต์มาประมาณนึงแล้วอะจนเรารู้สึกว่ามันเริ่มเข้าเส้นอะเวลาเราเห็นอะไรนะคะ เวลาเราทำอะไรเราก็รู้สึกเออเราอยากรีวิว เราอยากเล่าให้ฟัง เราอยากเอามาทำเป็นคอนเทนต์ คือในหัวตอนนี้มันมันนึกทุกอย่างกลายเป็นคอนเทนต์ไปหมดเลยอะแต่ว่านุชก็ไม่ได้ทำทุกเรื่องที่นุชคิดนะคะ มันไม่ไหว และอีกสาเหตุหนึ่งค่ะที่นุชเพิ่มช่องทางในการสตรีมของตัวเองนะ ซึ่งยังคงสตรีมใน Twitch อยู่ เพราะเผื่อในอนาคตนะคะ ไม่ว่าช่องทางใดช่องทางหนึ่งได้หายไปเนี่ย เราก็จะได้ไม่ต้องเริ่มต้นจากศูนย์ใหม่ค่ะสำหรับคนที่สนใจคอนเทนต์เกี่ยวกับการสตรีมเกมนะคะ ในสไตล์แบบนุชนะคะ อย่าลืมเข้าไปกด subscribe แอบมาเล่นช่องนี้นะคะ เจอกันทุกวันอังคารพฤหัสศุกร์เวลาตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปค่ะ Happy Streaming ค่ะ